นั่น ลูกค้ามาอีกคนนึงแล้วนะ อุ๊ยยาย ยายมาเอาดอกไม้ อุ๊ยได้ได้ดอกไฮเดรนเยียมานะคะ แล้วก็อันนี้ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ คุณได้รับไอเทมใหม่ ชอบเพลงเขาจังเลยเปิดก่อนนอนจะ feel good มากเนาะเพลงเขาเพราะเนาะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้าแม่หนู วันนี้เจอแผ่นดินไหวเหมือนกันสินะ เศษไม้เศษดินเต็มหน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะ <laughs> น่ากลัวมากเลยนะคะ
ดอกไม้ที่บ้านยายตกลงมาช้ำหมดเลยน่ะ โชคดีจริงๆเลยนะจ๊ะที่แถวนี้มีร้านดอกไม้ใกล้ๆด้วย แต่ยายไม่เคยเห็นร้านนี้มาก่อนเลย
<laughs> หนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ เออเพิ่งมาตั้งได้ไม่นานนี้เองค่ะ
ยายคงหลงหลงลืมลืมเองแหละจ้ะ แต่เดี๋ยวยายวานหนูจัดดอกไม้ให้ทีนะจ๊ะ
จะพยายามนะคะ
สามียายชอบดอกไฮเดรนเยียมากๆเลย ฝากตกแต่งนิดหน่อยด้วยนะจ๊ะ ยายจะเอาไปวางบนโต๊ะ
ได้เลยยาย แต่ยายไม่บอกว่าชอบไฮเดรนเยียสีอะไร ยาย แต่เขาบอกว่านิดหน่อย แต่ดูจากชุดยายแล้วเนี่ย ยายก็น่าจะใส่ชุดที่แฟนเขาชอบเหมือนกันน่ะ เอาอันนี้ไปยาย แบบบิ๊กเบิ้มด้วย อันนี้เป็นตัวเด่นสุด แล้วก็ เออนี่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  อยู่ไหนดีอะ ฟลิปฟลิป ยายเป็นคนสมัยโบราณใช่ไหม คนโบราณเขาน่าชอบตัว อันนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรอะดอกกระดิ่งเหรอ ดอกกระดิ่งวะ เอ่อเอาดอกหลักอันอื่นด้วยแล้วกัน เอมยายไปด้วยกันไหม ลิลี่ป่ะ อันนี้ลิลี่ ลิลี่สีขาว อุ๊ย อยู่ข้างหน้านี่แหละ แต่เล็กลงหน่อย ใช่จ้ะ เล็กลงหน่อย โอเค กับไฮเดรนเยียขาว แต่เล็กลงหน่อย เอ้ย อันนี้เอ็นไปฝั่งนี้ละกัน เดี๋ยวทุกคนเบื่อ เดี๋ยวทุกคนเบื่อ เดี๋ยวยายเบื่อด้วย ทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางแบบสมมาตรกันเกินไป เดี๋ยวยายเบื่อ อุ๊ย ขาวขาวไปเกิน อันนี้ต้องอยู่ข้างหลัง อืม ขาวเกิน แป๊บนึงนะคะ คิดก่อน ลองเปลี่ยนกระดาษก่อน อืม อ่ะ สีนี้ อุ๊ย ดูดีนะ วิชาจัดดอกไม้เคยรู้ว่าญี่ปุ่นเรียนกันมาเป็นสิบปีเลยแฮะ โบตะมุตะมิน่ารักหนึ่งกลุ่ม และแน่นอนว่าเติมใบไม้เข้าไป ญี่ปุ่นเขาเรียนกันเป็นสิบปี เดลิไม่เคยเรียน แต่คนที่เขาจัดดอกไม้ได้สวยๆเนี่ยก็คือแบบเก่งเนาะ ดอกกระดิ่งนี้น่าจะเยอะไป เอาคืนดอกหนึ่ง ดอกกระดิ่งเล็กๆ แบบ feel ธรรมชาติ แต่ดิลี่อยากให้มีลิลลี่ดอกเดียวฮะ ใส่สีส้มเข้าไปสักนิด แบบขาวๆส้มๆ แล้วก็เพิ่มดอกอื่นนิดนึง ถ้าเป็นทิวลิปเล็กสุด อ่า สัญชาตญาณจะนำทางเราเอง ยายหนูคิดว่าเท่านี้ เท่านี้ยายน่าจะ happy เพราะว่าหนูคิดว่ายายน่าจะชอบอะไรที่ดูไปทางเหมือนธรรมชาติ ช่อดอกไม้ป่า <laughs> โอเคยายเสร็จ อุ๊ย เอาดอกไฮเดรนเยียอีกเหรอคะ
ใส่ดอกไฮเดรนเยียเพิ่มหน่อยนะจ๊ะ
ได้ ไฮเดรนเยียสีม่วงยาย ก็ยายบอกว่านิดหน่อย ยายไม่ได้บอกว่าเอาเยอะๆอะตอนแรก อันนี้คือเล็กสุดแล้ว อันเนี้ยมันต้องเอ็นมาด้านนี้ไง งั้นเอาทิวลิปเนี่ย เปลี่ยนด้านงอไปฝั่งนู้น อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ ซิกแซกอย่างนี้ หลักการอะไรไม่รู้ เติมมาเอง โอเคไหมยาย
ยายอยากจะวางดอกไม้บนโต๊ะจ้ะ
ขอโทษ ขอโทษ ยาย ขอโทษ หนูขอโทษ โอเคไหมยาย อันนี้ <laughs> ใช้ ใช้ได้บ่ ใช้ได้ไหมยาย โอเคนะ เสร็จ ถ่ายรูป คิดไปเองหรือ คิดไปเอง หรือว่ามีเต่ากัดฟัน <laughs> ไม่ได้กัดฟัน ส่งเลยนะ คุณพร้อมที่จะส่งดอกไม้ของคุณให้ลูกค้าเลยใช่ไหม ใช่
ขอบใจนะจ๊ะตาแก่ชอบดอกไม้นี้มากๆ คงจะหายเร็วขึ้นเยอะเลยถ้าได้เห็น ใส่ใบไม้เข้ามาดูแล้วสดชื่นมากเลยนะจ๊ะ แจกันสีเขียวน่าจะเข้ากับโต๊ะไม้มากเลยจ้ะ
ดีใจที่คุณยายชอบนะคะ
<laughs> ดีใจที่คุณยายชอบนะคะ
รู้สึกดีไหมล่ะ ที่เห็นผลงานที่เจ้าสร้างขึ้นมากับมือได้มีคุณค่าทาง ได้มีคุณค่าทางใจต่อผู้อื่น
เมื่อกี้ยายเห็นที่คาดผมหนูขยับได้ด้วย
อุ๊ย สงสัยลมพัดนะคะยาย
แล้วยายก็ได้ยินเสียงมันพูดด้วย
<laughs> ยายหูดีไปป่ะคะ
แก่แล้วก็แบบนี้แหละเนอะ มันจะเป็นไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ <laughs> เออ
เดี๋ยวยายกลับก่อนนะจ๊ะ
ค่ะขอขอให้คุณตาหายหายหายดีไวๆนะคะ ไหนบอกว่าจะไม่มีใครเห็นหรือได้ยินนายไง
สงสัยคนแก่จะเซนส์ดี
ฉันละเกลียดคุณยายเซนส์ดีอย่างนี้จริงๆ